และมี เคล็ดลับอย่างหนึ่งว่าช่วงเช้าๆเนี่ย เขามักจะมีเสลด มีความหนืดเหนียวข้นในลำคอในปากในร่างกายนะคะ แล้วในเด็กที่ขับถ่ายช้านะคะไม่ค่อยขับถ่ายเขาจะมีมูกเมือกในลำไส้ค่อนข้างเยอะนะคะครูแนะนำให้ทำน้ำข้าวต้มนะคะน้ำข้าวต้มเติมเกลือเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเกลือเนี่ยเห็นไหมคะเวลาที่เราใช้เกลือมาล้าง คราบ ไขมันสัตว์หรือล้างทำความสะอาดคราบ คาวต่างๆนะคะ แต่ข้อควรระวังคือเราไม่ควรให้น้องทานมากเกินกว่า2หรือ3ครั้งต่อสัปดาห์นะคะเราจะช่วยกระตุ้นแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่ารสเค็มอ่อนๆเนี่ยจะไปช่วยล้างลำไส้นะคะมูกมันต่างๆจะทำให้น้องขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็สลับกันไปกับการทานอาหารหรือซุปนะคะใน1สัปดาห์ก็ควรทาน น้ำซุปที่ใส่เกลือเล็กน้อย สักสัปดาห์ละ2ครั้งไม่เกินนี้นะ2ครั้ง3ครั้งไม่เกินนี้ แล้วสิ่งสำคัญคืออาหารของเด็กๆนะคะจะไม่ทานอะไรที่ซ้ำๆตลอดเวลานะคะจะสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างทานมะละกอนะคะช่วยทำให้ขับถ่ายดีขึ้นช่วยย่อยด้วย ผลไม้ที่มี เคลือบมันๆไม่ใช่มันๆสิเคลือบลื่นๆนะคะตัวนั้นแหละจะเป็นตัวที่ไปอยู่ในอาหารหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้การเคลื่อนที่ของของเสียง่ายขึ้นดีขึ้นทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะมะละกอกล้วยส้มนะคะในส้มก็จะมีกากใยตัวกากใยนี่ก็จะไปช่วยล้างทำความสะอาดลำไส้เล็กๆน้อยๆให้เรานะคะพืชผักต่างๆนะคะตำลึงนะคะถ้าน้องยังเคี้ยวไม่ได้เราก็สามารถเอาตำลึงมาต้มนะคะเอาตำลึงมาต้มหรือปั่นก็ได้นะคะน้ำซุปตำลึงก็ยังได้นะคะน้ำซุปผักต่างๆใส่ผักหลายชนิดรวมกันแบบนี้ก็ได้นะคะผักกาดขาวกะหล่ำดอกหัวไชเท้ามะเขือม่วงต้นโสมไทยแอปเปิลกล้วยมะม่วงสุกลูกพรุนสับปะรดนะคะในส่วนของสับปะรดเองก็ช่วยย่อยโปรตีนได้ดีเลยนะคะ
Okay, okay, okay.